สวัสดีครับผมตาน็อตสั่งหลังโกก <laughs> ตุ้ย
A little help.
นะฮะก็ ครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยนะฮะก็ ช่วง 2-3 วันนี้ก็อาจจะเห็นคลิปแปลกๆไปนะเสียงผมเปลี่ยนไม่ใช่เสียงผม นะมันเป็นเสียงของเพื่อนผมนั่นเองก็คือตาน็อตนั่นเองสันหลังโกที่จะมาร่วมทำ channel ด้วยมาเอาผ่านไปแล้ว1คันถ้าเรือยาวไม่ใช่นะก็จะมาร่วมทำ channel ด้วยก็บอกไว้ตั้งแต่เริ่มทำ channel แล้วว่าจะมีตาน็อตมาด้วยแต่เหมือนว่าเกิด ตาน็อตบอกว่าจะทำคลิปออกตั้งแต่เดือนสิงหาที่แล้วแต่ว่าเกิดข้อผิดพลาดไมค์แตกอะไรนิดหน่อยฮะตาน็อตสันลาโกเราก็เลยเพิ่งมาออกเอาเมื่อวาน เมื่อวานวันเย็นวันศุกร์ ก็เป็นเฮ้ยมันวันพฤหัสก่อนก็เป็นพฤหัสก็จะเป็น Battlefield นะนั่นก็เป็นคลิปแรกของตาน็อตซึ่งข้อผิดพลาดก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะก็บอกไปแล้วว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เย็นวันศุกร์นะฮะที่ได้ดูกัน Dishonored part แรกนะฮะ นั่นก็คือผลงานของตาน็อตสันละโกงนั่นเองนะก็ตามนั้นครับแล้วก็ ชื่อคลิปน่าจะดูว่าใครเป็นคนทำคลิปนั้นระหว่างผมกับตาน็อตก็จะมีวงเล็บสันหลังโก่งแล้วก็วงเล็บสันหลังยาวอยู่ท้ายชื่อคลิปนั่นเองนะฮะแล้วก็ คลิปของตาน็อตเนี่ยจะเป็นที่1080 HD นะสุดยอดเพราะเน็ตเข้าถึงเน็ตผมไม่ไหวแล้วก็720เอา720ไปแล้วกันแล้วก็ช่วงนี้นะฮะดูคลิปผมก็จะมี รถผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาเพราะว่า นะฮะกลับบ้านเน็ตอัพก็ช้าลงนะฮะแล้วก็มีเสียงรถผ่านไปผ่านมาไมค์ก็ค่อนข้างจะ มี ข้อบกพร่องนิดนึงนะฮะก็โอเคมาต่อกันเลยกับดิสนีย์ part ที่เท่าไหร่วะ part ที่7 part นี้เราก็จะมาเล่นไอรอนแมนกันดีกว่าโอเค เราไปรับภารกิจต่อกันเลย นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็บอกข่าวสารกันเท่านี้แหละนะฮะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันกับ ตาน็อตสลังโกนะฮะฝากติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามผมนะฮะ สันหลังยาวทีวีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะติดตามตาน็อตแล้วอย่าลืมของผมด้วยโอ้ยโอ้ย มาแล้วฮะ เอาเป็นเบอร์ไวเว็บฮะพอเรา เล่นเน็ตบ่อย
This is just great. Now Loki's captured members of the UN and hypnotized them to tell their countries to surrender.
ตอนนี้โลกิได้ เหมือนยึดสมาชิก ของ UN ฮะแล้วก็ บอกกับพวกเขาเกี่ยวกับ ให้สวนโจมตีสวนกลับในทันทีหรือเปล่า
You know the drill.
ไม่ใช่ประเทศที่สวนกลับ
Find the captured UN members and bring them to SHIELD's safe zone for deprogramming.
ทันที อะไร มั้ง คุณรู้เกี่ยวกับ สว่านเนาะแล้วก็ หา member ของ UN แล้วก็ ดึงพวกเขามาที่ SHIELD ฮะแล้วก็ มาที่ SHIELD safe zone คือไปช่วยสมาชิกของ UN นั่นเองมาที่ SHIELD safe zone เพื่อ Deprogramming ผมไม่รู้แปลไม่ออก โอเคไปดีกว่านะฮะเป็นเอา World Wide Web เหมือนใช้ เหมือนภารกิจนี้จะเกี่ยวกับ เว็บไซต์หรือเปล่า เป็นการใช้ระบบนะฮะบอกประชาชนอะไรแบบนี้หรือเปล่า โอเค นี่ไง capture ถูกจับเรียบร้อย ผมมาช่วยแล้วครับ สมาชิกของ UN ผมคือโท
Got one.
นี่สตาร์ค
Now make your way to the safe zone so we can reverse the spell. Great.
โอเค
Now just find the others.
เหลืออีกคนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่มีสี่คน โอ้โห โอ้มันมาแล้วฮะ บินผมบินได้ไม่เป็นไร โอเคเราต้อง รีบฮะ ไม่งั้นเฮ้ยมันไม่มีเวลาจับนี่หว่า โอเค เราจะไม่ยุ่งกับเจ้าพวกนั้นนะฮะ เราสู้อย่างเดียวนะจุดๆนี้ โอ้โห
What's going on?
มาแล้ว
Where are you taking me?
เดี๋ยวเราต้องเอากลับเขาเอาคนนี้กลับไปก่อน เราจะแบกสองคนไม่ได้ บินช้าเกิน บินไวๆหน่อย นะฮะ โอเคเลยคนเดียว อีกคนเดียว โอ้โห แค่บินผ่านรถรถก็ปลิว เฮ้ย นี่เรียบร้อย มาสมาชิกคนสุดท้ายฮะ ของ UN UN นี่ย่อมาจาก อะไรปะไม่รู้ ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไร <laughs> มันจะฉลาดเลย UN นี่ย่อมาจากไม่รู้ <laughs> โอเค
And that's a wrap.
เราช่วยเรียบร้อย
Wow, look at you go. I guess practice makes perfect.
นี่เนี่ยยังไม่ไปอ่ะ โอ้ยยิงผิด โอเค ภารกิจเสร็จสิ้นฮะเอาเบอร์ไปเว็บ แล้วก็ได้ skill point มา เราดู skill tree ก่อน ผ่านไปแล้วหนึ่งคันนะฮะ อันนี้เป็น skill อะไร โอ้เป็นการคลิกขวาค้างนะ เป็นการชาร์จ เป็นการชาร์จ Iron Beam เราต้อง up อันนี้ก่อน อันนี้ใช้3เลย up อัน ทำไม up ไม่พอ ใช้โค้ด3นี่ เรามี4นี่ครับ อ๋อ ต้อง up นี่ ต้อง up อันนี้ก่อน โอเค แล้วก็ up อันนี้ เรียบร้อย แล้วเราก็ไปทำภารกิจต่อ โอ้บิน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 บาดเสียวแล้วกัน เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย ชน ไม่ได้เรียกชนเขาเรียก Chakeaw มาแล้ว โอเค ภารกิจต่อไป Hasty Retreat
More citizens are being evacuated, and guess what? Our frost giant buds are up to their old tricks.
ไม่รู้
Stop the frost giants from attacking our citizens as they evacuate.
<laughs> หยุด Frost Giant จากการโจมตี ของ หยุด Frost Giant ที่โจมตีที่กำลังโจมตี ประชาชนของเราฮะ แล้วก็พาพวกเขาออกมา น่าจะประมาณนั้น นะฮะเราไปทำภารกิจกันต่อดีกว่า มาแล้วเจ้ายักษ์น้ำแข็ง อี เราต้องช่วยคนฮะอันนี้มีเวลาจำกัด มีเวลาจำกัด พาไปไหนแล้วเนี่ย พามานี้ โอเค8 คน อันนี้ต้องรีบฮะต้องรีบ โอ้ยผิด โอเคเวลามีจำกัดอยู่ที่3 นาทีตอนนี้เหลือ2 นาทีครึ่งแล้ว เหลืออีก6 คน โอ้โหโอ้โหไอพวกแจ็คน้ำแข็งเดี๋ยวโอ้ยไอรอนแมนจะตายแล้ว เหลือครึ่งหลอดแล้ว ไม่เราจะ
Stop the frost giants from attacking our citizens as they evacuate.
มามัวรีรอไม่ได้ โอ้โห โอ้ยจะกระเด็นไปไหนล่ะมาช่วยอีกมาช่วยแล้วเนี่ย ไม่ต้องหนี โอ้โหอ๋อมีหลอด แต่พวกนี้มันเยอะฮะ ผมว่าเราถึงเวลาอันควร Iron Missile ยิงเข้าไปอี เก็บ โอ้โหมันต่อหน้าเลย เดี๋ยวเราต้องช่วยคนก่อน ไม่ได้ โอ้โหมันปาหอกใส่ เอาไปสักดอก Iron Missile 1 ชุด นี่ เฮ้ยไอ้นี่ข้างหลังไอ้นี่ข้างหลังไอ้นี่เนียน โอเคเหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือ3 คน ตรงนี้1แล้วก็ตรงนั้น1แล้วก็
Really could use a hand protecting the evacuating citizens.
ตรงนู้นอีก1 โอ้โหไกลมาก 1 นาทีทันไม่ทันฮะ โอเค คุณผู้หญิง ผมมาช่วยแล้วโอ้โห
Careful now!
ระวังด้วยตอนนี้ แค่พูดนาวระวังด้วย มาช่วยแล้ว ปาไปได้ไหมโอ้ปาได้ เฮ้ยไม่ตายด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยถ้ารู้ว่าปาได้อย่างนี้ปาไปนานแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะ โอเคเราไปทำต่อกันดีกันเลยดีกว่า ชุบนี่บินหลบบินหลบโอ้โหเมื่อกี้เป็นการลอดช่องอย่าง
Uh-oh.
สิงคโปร์ ไม่ใช่
Looks like Loki and MODOK have stepped up their game.
โอ้ดูเหมือนโลกิกับโมดอกนะฮะกำลัง ประมาณว่า ข้ามไปอีกขั้นแล้วสำหรับเกมนี้ก็คือเหมือน แผนการเนี่ย
New weather machines are appearing across the city, and they're working together to create a super blizzard.
ขึ้นไปอีกขั้น หนึ่งแล้ว โอ้โหเครื่องปรับอากาศชนิดใหม่ กำลังทำงาน อยู่ที่ กำลังทำงานตัดกับเมืองหรือเปล่าแล้วก็พวกเขาเนี่ยกำลังทำงานอยู่ตลอด เพื่อที่จะ เคลียร์ คือสร้าง สุดยอดน้ำแข็งขึ้นมา
Take a look, will ya? Maybe you can figure out how to stop them.
บางทีเราอาจจะ สามารถหยุดพวกมันได้ก็ประมาณนั้นแหละโอ เคข้างบน
Better hurry up. Those new mega machines are causing a statewide freeze, and I'm afraid that's just the beginning.
ต้อง ทำลายสินะ ต้องทำลายสินะ โอ้โหบินชน โอ้โหทำเรื่องยาก ทำลายได้เลย ทำลายไม่สนไอ้พวกยักษ์น้ำแข็งไม่สนทำลายอย่างเดียว นี่ โอ้โหตายเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องเทพเจ้าทอมาแล้ว ทอพิโรธนี่มา ทอฟันไปโอ้โหตกแป๊บเดียวใกล้จะพังแล้วอ่ะ โอ้ยเหลืออีกสองฝั่งทางนู้น สองอันทางนู้น บินชนเว้ย ทอแบบแรงเยอะมากฮะณจุดนี้ณจุดนี้ปาค้อนไป แป๊บเดียวพังเลยใช้ทอสุดยอด แตก สแลกขาด แตกสาแหลกขาด อะไรวะ <laughs> โอ้เลยอีกสามอัน สามเครื่องใหญ่ๆนะฮะสี่เครื่องย่อย มาแล้วแล้วก็มีรถผ่านไปหนึ่งคันโอ้ยโอ้ยตกทอตก บินขึ้นไม่ไหม ข้าคือทอพิโรธไม่สนไอ้พวกข้างหลังเราไม่สนเราจัดการโอ้โหตกอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันแข็งแกร่ง มันแข็งแกร่ง เพิ่งทำลายได้ เครื่องเดียวเอง มา โอ้โหโอ้โห ผมว่าไม่ได้แล้วฮะอย่างนี้ ไม่ได้ เดี๋ยว ผมว่าเราต้องใช้พรรคพวกนะฮะ พรรคพวก พรรคพวก พรรคพวกพรรคพวก พรรคพวกนะฮะ เราเอา แอนท์แมนมารอบนี้แล้วก็ไวท์ไทเกอร์นี่ โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้เจ็บนะฮะเจ็บหนัก เก็บเลือดก่อน เหลือหลอดเดียวขึ้นไปบินขึ้นไป ทอสู้สู้ทอสู้ตายทอไว้ลายขี่ควายสู้สู้ไม่ใช่
The weather machine.
ออกมา
More of them.
แอนแมน โอ้โหแอนแมนตัวนิดเดียวอ๋อเขาย่อส่วนได้ อะไรเดี๋ยวโอ้โหมีขยายส่วนด้วยไม่ใช่แค่ย่อ มดยักษ์ นะฮะแอนแมนนี่เหมือนกับไอ้มดแดงแน่ๆเลย อีปาค้อนไปแอนแมนจัดการมันสิยืนเฉยทำไม อีเหลือเครื่องเดียวข้างล่างนู่น เรียบร้อย พังไปแล้วอีกหนึ่งเครื่อง โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนเหลือเครื่องเดียวฮะ <coughs> เครื่องเดียวเท่านั้นบินไปทอพิโรด ออกมาไวท์ไทเกอร์จัดการมันไวท์ไทเกอร์นี่เป็นผู้หญิงนะฮะเป็นตัวละครผู้หญิงเป็นตัวละครใน playset ของสไปเดอร์แมนนั่นเอง เฮ้ยชุบเป็นประมาณว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในทีมสไปเดอร์แมนอ่ะก็เหมือนทีมอเวนเจอร์อะไรแบบนี้แหละ นี่เรียบร้อยเหลืออีกเครื่องเดียวเท่านั้น ต่อโอ้โอ้โอ้เจ็บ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  หลบก่อนโอ้โหโดนแช่เป็นน้ำแข็ง โอ้โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นสิดิ้นสิดิ้นสิทอ เรียบร้อย พังอีกแล้วพังแล้วเครื่องที่3นะฮะ
Awesome work, guys. That ought to bring the thermometer up a few degrees.
สุดยอด สุดยอด ทำงานได้สุดยอด
Hate to be the bearer of bad news, but our tech guys have been running a few scenarios, and we believe Loki stole the arc reactor to give his new casket the power it needs to ice over the Earth.
มากฮะ
Stark, you have some way to shut down your own invention? We're drawing a blank.
Sure. Maybe a little nanovirus casserole. Jarvis will just need a little time. Hey, Jarvis, need you to whip up something special. We're having company for dinner.
เหมือนกับว่าไอรอนแมนนะฮะ ได้
Better hurry up.
ต้องไป ช่วย
Those new mega machines are causing a statewide freeze, and I'm afraid that's just the beginning.
โดยต้องใช้ ไอรอนแมนโดยเฉพาะ อะไรประมาณนี้
Jarvis safe long enough to build the nanovirus.
อ้าวไม่ได้อ่านเลยที่ นิกฟิวรี่พูดเมื่อกี้โอ้โห เอาใหม่ไปใหม่เลยไปช่วยด่วนในจุดนี้
Shields at 100%.
อ๋อเราต้องปกป้องนะฮะณจุดนี้ ออกมา ณจุดนี้ต้องอย่าให้มันทำลายไอ้นี่ โอ๊ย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  ทำลาย ระบบนิรภัยของชิล ระบบนิรภัย เขาเรียกระบบ security เรียกให้มันดีๆหน่อย security <laughs> นี่ไม่งั้นมันจะพังเข้าในตึกอเวนเจอร์ได้นะฮะ อัศนีบาก เอาไปเลยหนึ่งชุดไวไทเกอร์ออกมาช่วยหน่อย นี่มันเยอะจังเลยมันเยอะจริงๆเลยฮะ เอ้ย ตรงนี้อะไรเก็บก่อนอะไรไม่รู้ โอ้มันเป็น new concept unlock มันคืออะไรวะ แล้วก็ทอ level up นะฮะเลือดเต็มโอเค ไวไทเกอร์สู้ๆ ปาคอนนี่โอ้ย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  เดี๋ยว รอบนี้ยังไม่ได้ใช้ Thor Beam เลย
Nanovirus creation at 25%.
Thor Beam นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยออกมาแอนแมนแอนแมนแอนแมนอยู่ไหน แอนแมนออกมาแล้ว นี่ เอาค้อนเอ็มโจเนีย ตีมันแอนแมน ถ้าผมเป็นแอนแมนผมจะไม่ย่อตัวเล็กมันจะขยายตัวใหญ่อย่างเดียว <laughs> ตัวเล็กมันจะทำอะไรได้อ๋อแต่แบบถ้าเจอพวก เข้าไปยุกยิกยุกยิกในตัวพวกมันก็น่าจะได้อยู่นะ ทำให้พวกมัน เจ็บภายในเหมือนแมลงสาบเข้าหู ก็ต้องหาหมอนะฮะเราค่อนข้างเจ็บเลยทีเดียวไม่เคยเป็น เข้าไปทำลายประสาทหูมันได้ตัวเล็กๆข้อดีมีเยอะ โอเคมันหมดอย่างวันนี้ มันจะเยอะไปไหนฮะ ไอ้พวกตัวใหญ่ๆนี่มันน่ากลัว น่ากลัวฮะ เฮ้ยมันไอ้นู่นปลาหอกปลาหอกอะ
Shields at 75%.
ทอบีมเอาไม่โดน เวียงค้อนอี เอาไปอัศนีบาก เรียบร้อยฮะ
Nanovirus creation at 50%.
โอเคตอนนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยฟื้นคืนมาแล้ว 50% เราต้องให้มันเต็มร้อยแล้วเมื่อไหร่จะเต็มวะเนี่ย ฮะไวเทเกอร์ออกมา รู้สึกตอนนี้เพื่อนหมดแล้วหมดกองกำลัง ปราบเหล่าร้าย Thor Beam ทำไมไวเทเกอร์มีตรงนี้ล่ะ ทำไมไม่ไปจัดการทางนู้น อีไอตัวใหญ่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเตรียมเพื่อนกำลังอีก เรียกว่า เตรียมกำลังเสริมอีกนะฮะ ออกมา โอเค โอ้จะหมดแล้ว เอ้ยกัปตันมาเวลเหลืออันเดียวเองอะ ไอตัวใหญ่โอ้โหแข็งแข็งอย่างนี้แข็ง กัปตันมาเวลออกมานะฮะหรือมิสซิสมาเวลนั่นเอง ไอตัวใหญ่มันตาย ยากเหลือเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายอย่างนี้ตาย
Shields at 50%. Nanovirus creation at 75%.
นาโนตอนนี้ เคลียร์ไปแล้วนะฮะ 75% อ๋อ ระบบอะไรนาโนของมันนี่แหละคือให้ ที่ต้องให้ไอรอนแมนมาช่วยนั่นเอง เรียกไอรอนแมนไปเฉพาะ ไอรอนบีไม่ใช่ทอบีมออกมา War Machine นะฮะ War Machine นี้เป็น ไอรอนแมนในชุดกัปตันอเมริกา ไอรอนแมนในชุดของอเมริกานั่นเอง เมื่อไหร่มันจะหมดวะฮะเยอะเหลือเกินนี่ หลบ เดี๋ยวเก็บพลังก่อน มา โอ้โหโห ผมต้องเล่นสักทีแล้วแหละ ออกมา War Machine War Machine ออกมา ไอ้นี่ไอ้ตัวใหญ่อัศนีบาตช็อตผมไม่ตาย ไม่ตายมันถึกนักมันถึกจังเลยฮะ โอเคเรียบร้อย
Nanovirus creation complete.
ตอนนี้นาโวไว
I have successfully created a nanovirus, sir.
ได้ ฟื้นฟูเสร็จแล้วฮะ ฉันได้ทำการจัดการนาโนไวรัสเรียบร้อยแล้ว โอเคก็เสร็จสิ้นภารกิจนะฮะ โอเค นะไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน part นี้พอแค่นี้ก่อน
I'm a little swamped.
รู้สึกว่า ค่อนข้างจะ มึนๆเล็กน้อยนะฮะเพราะแค่ตอนกลางคืนมันค่อนข้างง่วงด้วยนะฮะแค่ดังไม่ได้เดี๋ยวข้างบ้านด่า โอเคสำหรับ part นี้ลากันไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ part หน้า อย่าลืมนะครับถ้าคิดจะเรื่องยาวบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่กับ Disney Marvel Super Hero Part ที่ 8 part หน้านั่นเองบ๊ายบายสวัสดีครับ